วิธีการสั่งหัวใจคนครับคุณจะต้องทำให้สมองของอีกฝ่ายมองว่าเราคืออันหนึ่งอันเดียวกันคือพูดงี้คุณจะสั่งหัวใจใครได้ก็ต่อเมื่ออีกฝ่ายมองว่าคุณ กับเขาคืออันหนึ่งอันเดียวกันไม่ใช่มีการแยกนะการแยกกันเลยครับคู่รักที่พลาดคือพ่อของคุณกับพ่อของฉันแม่ของคุณแม่ของฉันหรือญาติคุณญาติฉันเงินคุณเงินฉันกระเป๋าคุณกระเป๋าฉันนะของเธอของฉันไม่ใช่นะครับ เวลาที่เราจะสั่งใจใครได้เนี่ยมันต้องมีการตีกรอบความคิดของเขามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละโดยวิธีการคือให้ใช้คำว่าเราครับแฝงลงไปในบทสนทนาให้ทียิบเลยครับเวลาใช้คำว่าเราอีกฝ่ายจะเกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับพออีกฝ่ายไม่แบ่งแยกเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เวลามันรักตัวเองมันก็จะรักเราด้วยเวลาที่มันจะทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของมันมันจะนึกถึงเราเป็นลำดับแรกด้วยคือการใช้คำว่าเราในบทสนทนาเทคนิคที่2กันเลยครับกระตุ้นความสนใจครับด้วยความลึกลับครับจำไว้นะครับคุณจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสนใจคุณคิดถึงคุณหรือในหัวของเขาวนเวียนแต่เรื่องของคุณตลอดเวลาเพราะคุณไม่ได้บอกถึงเรื่องราวของตนเองทั้งหมด แต่ในทางกลับกันครับคุณกลับมีบทสนทนาดังต่อไปนี้ครับเช่นไม่รู้ใครอ่ะอยู่ๆก็เดินมาขอเบอร์ฉันอ่ะบ้าจริงๆเชียนะครับนะแต่ฉันก็ไม่ได้ให้หรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ต้องเจอกันอีกเพราะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ดูลึกลับไหม เราไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนเจ้าชู้แต่เราบอกว่ามีคนอื่นด้วยนะ ที่มาขอเบอร์เราหรือครับคนนั้นเนี่ยเขาแอดเพื่อนมานะครับไม่รู้จะรับดีหรือเปล่า นะครับเพราะเดี๋ยวก็ต้องเจอในที่ทำงานด้วยนะแล้วเขาดูเหมือนกับว่าชอบฉันมากๆเลยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้ชอบอะไรเขานะ คุณต้องมีบทสนทนาลักษณะนี้ครับการกระตุ้นความสนใจของอีกฝ่ายได้ดีที่สุดคือการทำให้ตัวเองประหนึ่งว่ามีคนสนใจเราจำนวนเยอะๆโดยที่ไม่ได้แสดงออกว่าฉันเป็นคนเจ้าชู้แต่แสดงออกว่ามีคนอื่นด้วยนะที่ต้องการฉันครับมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น เทคนิคที่3ครับสร้างความรู้สึกไม่มั่นคงให้กับอีกฝ่ายครับด้วยการทำอะไรครับดองแชทครับ ตอบแชทครับบวกกับโพสต์รูปสวยๆครับไม่รับสายครับแต่โพสต์รูปสวยครับไม่ตอบแชทครับแต่โพสต์รูปกลุ่มเพื่อนครับการสร้างความรู้สึกลักษณะนี้มันทำให้อีกฝ่ายเฟซว่าเอ๊ะ ดองแชท แต่มันเพิ่งโพสต์รูปภาพเมื่อสักครู่นะทำไมถึงไม่ตอบ หรือไม่รับสายนะ แต่เพิ่งโพสต์ภาพรูปโซเชียลมีเดียเมื่อสักครู่นะ ทำไม ถึงไม่รับสาย ขั้นตอนนี้มันจะกระตุ้นให้อีกฝ่ายหัวเสียนิดหน่อย แต่อีกฝ่ายจะมองว่าคุณดูมีค่ามากขึ้น ถ้ารูปภาพที่คุณโชว์ลงไป เป็นรูปภาพที่มันดูดีครับมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกหึงหวงคุณ คุณแทบที่จะไม่เชื่อว่าบางครั้งการที่คุณละเลยความสนใจอีกฝ่าย มันกลับทำให้อีกฝ่ายมันวิ่งไล่ตามคุณ แต่หลาย ๆ ครั้งที่คุณพยายามโฟกัสอีกฝ่ายให้เวลากับอีกฝ่ายอย่างเต็มที่ มันกลับมองคุณไร้ค่าเหมือนกับขอทานความรัก มันจะมี 15 ประโยคครับทำให้คนเนี่ยอินกับคุณครับ คนมันไม่อินมันไม่สนใจ มันต้องอินก่อนครับ แล้วมันจะสนใจ ใครอยากได้นะครับ แชร์หนึ่งครั้งครับ แล้วพิมพ์รหัสครูคมอุ่นใจครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับ ถ้าคุณสั่งใจคนได้ มือที่สามมันก็แค่ขี้ผงครับ แต่ถ้าคุณสั่งใจไม่ได้ คุณนั่นแหละจะกลายเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงที่มือที่สามมันสะบัดเอาครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ไลน์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ